สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมต้อมๆ คอมเป็นไร แล้ววันนี้ครับเราเนี่ยกลับมากันในเกมเดิมนั่นก็คือเกม Ultimate Epic Battle Simulator สอง ครับ และวันนี้เนี่ยผมจะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า เราเนี่ยไม่ได้มาทำการบุกป่าเผาบ้านเผาเมืองคุณผู้ชมครับ แต่ในวันนี้เนี่ยแน่นอนครับ เราเนี่ยจะต้องทำตามเสียงเรียกร้องของคุณผู้ชมครับ ที่เขาบอกว่าพี่ๆผมเนี่ยอยากดูนักรบสปาร์ตันเนี่ยสู้กับทหารโรมันครับพี่ เฮ้ยพูดแบบนี้เนี่ยเราจะรออะไรอยู่กันล่ะครับ นี่ฮะผมเนี่ยได้จัดเตรียมนักรบสปาร์ตันมาเป็นที่เรียบร้อย และแน่นอนครับ ไม่ใช่มีเพียงแต่นักรบสปาร์ตันกับเอ่อเหล่าทหารโรมันอย่างแน่นอน วันนี้เนี่ยผมเตรียมมาด้วยกันทั้งสิ้น สี่ ทีม และเราเนี่ยจะให้พวกเขาต่อสู้กันแบบอะไรนะ Battle Royale ใช่ไหมเออ นั่นแหละ ต่อสู้กันแบบ Battle Royale นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ สี่ ทีมเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้ และใครเก่งที่สุดเนี่ยก็จะเป็นผู้รอดชีวิตไปนั่นเอง เอาละในชุดต่อไปเนี่ยนี่ ถ้ามันมีนักรบสปาร์ตันแล้วเนี่ย เราจะขาด Heavy Knight ไปเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ และสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของนักรบสปาร์ตันเนี่ย ผมต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีครับ เพราะว่าเหล่า Heavy Knight เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่กระจอกครับคุณผู้ชม เอาละคุณผู้ชมครับ และเราเนี่ยก็มาถึงทีมสุดท้ายทีมที่สี่นั่นเอง ชุดดำๆแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากนี่ทหารเปอร์เซียนั่นเอง เรียกได้ว่าทหารเปอร์เซียเนี่ยเขามีชุดเกราะและมีดดาบพร้อมกับโล่เหล็กครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้เนี่ยทั้งสี่ทีมเนี่ยรู้สึกว่าจะพร้อมหรือยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยทำการลุย
Okay.
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยศึกสงครามเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แล้วใครเนี่ยจะเป็นโนหนึ่งในสมสมรภูมิแห่งนี้เฮ้ยโอ้โหตอนนี้นี่ เราเนี่ยมาดูกันถึงคู่แรกครับคุณผู้ชมครับ เป็นศึกระหว่างนี่ครับทหารสปาร์ตันกับทหารชาวเปอร์เซียนั่นเอง โอ้โห คู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่กัดคู่แค้นกันมานานครับ เนื่องจากสปาร์ตันกับเปอร์เซียเนี่ยเขาอยู่ในช่วงยุคเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยดูหนังเรื่องสามร้อยครับคุณผู้ชมครับนี่ครับทหารสปาร์ตันไม่ได้มาสามร้อยเว้ยวันนี้มา หนึ่งหมื่น คนครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าหนึ่งกองเนี่ยเขาแบ่งเป็นซ้ายกับขวาครับ ซ้าย ห้าพัน คนและขวา ห้าพัน คนนั่นเอง และเราไปดูอีกกองหนึ่งของทหารสปาร์ตันครับ รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะเจอกับใครนะ ทีมที่สองนี่ใครครับคุณผู้ชมครับ มองไกลๆนี่มันไม่เห็น โอ้โห พอเข้าใกล้เท่านั้นแหละ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เข้ามาใกล้ๆเนี่ยเป็นเห็นเป็นหมวกสีแดงๆกับโล่สีเหลืองๆแบบนี้เนี่ย เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากทหารโรมันนั่นเอง เอาล่ะคุณผู้ชม
Yes.
ผมเนี่ยบอกตรงๆครับ จริงๆเนี่ยใจผมเนี่ยแอบเชียร์ทหารโรมันอยู่นะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีพลังป้องกันที่สูงจริงๆครับ พร้อมกับ เอ่อ เป็นมีดสั้นใช่ไหมเออ เป็นมีดสั้นนั่นแหละ เป็นอาวุธชิ้นเดียวของเขาครับ แต่ว่าโอ้โห ถ้าเกิดต้องมาเจอกับทหารสปาร์ตันเนี่ย ผมคงไม่เชียร์สักหนึ่งวันแล้วกัน โอเคครับคุณผู้ชมครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นทางด้านทหารโรมันเฮ้ย แล้วเมื่อกี้เองสู้กับทหารสปาร์ตันแล้วขวามือเองมาเจอกับ Heavy Knight โอ้โหเฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับ รู้สึกว่า ทหารโรมันที่ผมอุตส่าห์เชียร์เนี่ยต้องมาเจอกับดาบยาวสองเมตรแบบนี้เนี่ย <gasps> มันจะไปรอดได้ยังไงวะเฮ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมเนี่ยเชียร์ฝ่ายไหนครับสปาร์ตัน Heavy Knight โรมันหรือว่าเปอร์เซียครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็น Heavy Knight ใช่ไหม Heavy Knight นี่สู้กับเปอร์เซียครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเรียกได้ว่า ฝีมือนี่อาจจะยังห่างไกลกันอยู่ครับแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องมาวัดให้คุณผู้ชมเห็นครับว่าใครเนี่ยเป็นใครเก่งแค่ไหนเพราะว่ามีคุณผู้ชมครับเข้ามาขอเยอะครับว่าอยากดูทหารสปาร์ตันเนี่ยสู้กับทหารโรมันอยากดู Heavy Knight เนี่ยสู้กับสปาร์ตันโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยนำมาเป็น ตัวอย่างก่อนแล้วกันครับเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มครับเอามาเพียงแค่สี่ทีมเท่านั้นเอาละครับแล้วตอนนี้เนี่ยใครเนี่ยเชียร์ทีมไหนกันบ้าง แล้วรู้สึกว่าโอ้โหตรงนี้เนี่ยเกมเพิ่งเริ่มไปครับแล้วทหารเปอร์เซียเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่าจะล่อยหลอคุณผู้ชมครับเราเนี่ยข้ามไปดู ศึกคู่ชิงคู่แรกครับคุณผู้ชมครับก็คือเปอร์เซียกับสปาร์ตันนั่นเองเฮ้ยแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยทำไมมาดูแปลกๆวะเฮ้ยเอ้าโอ้โหคุณผู้ชมครับ ฮัลโหลเฮ้ยเกมเพิ่งเริ่มเมื่อกี้เนี่ย ยังวนมาเพิ่งจะครบรอบไปตายเนี่ยเปอร์เซียเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับแล้วสปาร์ตันเนี่ยเฮ้ยพวกแกเป็นอะไรกันเนี่ย ดีใจใช่ไหมที่แกเนี่ยสามารถที่จะพิชิตเหล่าทหารเปอร์เซียไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ต้องมาลุ้นครับว่าสปาร์ตันเนี่ยแกจะไปซ้ายหรือจะไปขวาไปซ้ายเนี่ยเจอ Heavy Knight ไปขวาเนี่ยไปช่วยสปาร์ตันอีกกลุ่มนึงอ่ะถึงเวลาแล้วที่พวกแกเนี่ยต้องเลือก ว่าไงเฮ้ยอย่าคิดนานสิเฮ้ยโอ้โห ยืนอึ้งกันอยู่เนี่ยคือเลือกไม่ถูกใช่ไหมเอาละหนทางการจะเป็นโนหนึ่งในแบบนี้เนี่ยมันยากนะถ้าแกเลือกผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนนะเฮ้ยเอาละคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยสปาร์ตันเนี่ยต้องทำการเลือกครับจะไปซ้ายหรือขวาแล้วตอนนี้ยุกยิกยุกยิกเอ้าก็ทำการวิ่งมาทางซ้ายครับคุณผู้ชมครับเอ้าขวาก็มี <laughs> กูว่ากูไม่เลือกแล้วไปสองทางแล้ว <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยสปาร์ตันครับแตกเป็นสองกลุ่มครับตอนแรกเนี่ยจากหมื่นแตกเป็นห้าพันและจากห้าพันเนี่ยแตกเป็นสองพันห้าร้อยครับคุณผู้ชมครับ สองพันห้าร้อยแรกนะครับนี่วิ่งมาหา Heavy Knight และ Heavy Knight ตอนนี้เนี่ย เขากำลังนี่ครับลุมจัดการทหารเปอร์เซียอยู่โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้นี่ว่าข้างหลังเนี่ยมาแล้วครับมันมาแล้วสปาร์ตัน <laughs> เฮ้ยพวกแกหันหน้าไปทางนู้นสิเฮ้ยเขามาแล้วเนี่ยพวกเองรู้ไหมเนี่ย เองอย่ามัวหลงระเริงในชัยชนะของทหารเปอร์เซียนะนี่ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของเองเนี่ยกำลังวิ่งมาดูฮะโอ้โหโล่นี่สะท้อนแสงมาแต่ไกลเฮ้ยเจ้าพวกทหาร Heavy Knight พวกเองรู้ตัวหรือยังเนี่ยเฮ้ย พวกเขาเนี่ยมาแล้วนะเฮ้ยคุณผู้ชมครับเอาละครับ Heavy Knight เนี่ยรู้ตัวแล้วครับแล้วทำการวิ่งโถมเข้าใส่นะครับแต่ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าสปาร์ตันเนี่ยมาแค่เท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อย ใช่ไหมมาเจอกับ Heavy Knight เนี่ยน่าจะตีรวมๆสัก ห้าพัน ครับไม่รวมกับที่ตายจากการต่อสู้ครั้งเมื่อกี้นะครับนี่ครับจำนวนเนี่ยมันห่างกันลิบลับครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยแล้วสปาร์ตันตัดสินใจที่จะแบ่งทีมเป็นสองทีมแล้วมาช่วยตรงนี้เนี่ยคิดผิดหรือเปล่าครับ เพราะว่าถ้าเกิดกองกำลังเนี่ยน้อยเกินไปเนี่ยโดน Heavy Knight ลุมนี่เรียกได้ว่าเสียชีวิตฟรีๆคุณผู้ชมครับนี่ครับศึกชิงเจ้ายุทธภพการเป็นโนหนึ่งเฮ้ยทำไมมันช่างยากเย็นซะเหลือเกินแล้วดูครับสปาร์ตันกับ Heavy Knight ครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะคุณผู้ชมเนี่ยเชียร์ทีมไหนครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนะเราเนี่ยลืมทีมไหนไปหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทหารเปอร์เซียเราเนี่ยตายไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยทหารโรมันเป็นยังไงบ้างแล้วทหารโรมันที่ว่าเจอกับสปาร์ตันทีมแรกเนี่ยก็ว่าแย่แล้วครับสปาร์ตันอีกทีมนึงครับที่เข้ามาเสริมเนี่ยโอ้โห ยิ่งลุมไปใหญ่แล้วโอ้โห รู้สึกผมจะมาช้าไปครับเราเนี่ยมาไม่ทันได้ดูใจทหารนี่ทหารโรมันเลยครับเรียบร้อยครับทหารโรมันกองสุดท้ายตรงนี้เนี่ยเรียบร้อยไปแล้วครับแล้วตรงนี้สปาร์ตันเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆพวกเองเนี่ยรู้ไหมว่าเพื่อนพวกเองเนี่ยโดนทหาร Heavy Knight ลุมย้ำอยู่เฮ้ย แล้วเราเนี่ยมาดูทหารโรมันกลุ่มสุดท้ายจริงๆครับท้ายที่สุดและสุดท้ายนี่โอ้โหตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสถานการณ์ย่ำแย่พอกันครับโดนทหาร Heavy Knight เนี่ยโอบล้อมเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทหารกลุ่มไหนโดนโอบล้อมแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่ายับทุกรายและนี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะการโดนล้อมเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถแอบมาแทงข้างหลังเราได้นั่นเองเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยทหารโรมันเนี่ยก็คงจะพ่ายแพ้ไปสินะ แต่ว่าทหาร Heavy Knight พวกเองเนี่ยพวกเองอะเฮ้ย <laughs> รู้ตัวไหมว่าด้านหลังเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยพวกเองมัวทำอะไรกันอยู่เนี่ยถ้าเกิดพวกเองเนี่ยไม่สามารถจัดการเจ้าทหารโรมันเหล่านี้ให้สิ้นซากลงไปตอนนี้เนี่ย พวกเองจะต้องโดนแทงข้างหลังอย่างแน่นอนเอาละครับคุณผู้ชมครับทหารสปาร์ตันเนี่ยวิ่งมาแล้วครับแล้วทหาร Heavy Knight เนี่ยไม่รู้ตัวครับโอ้โหคิดว่าชิวๆครับนี่ทหารโรมันแค่เนี้ยจัดการสบายๆแล้วตอนนี้ครับทหารโรมันจะหมดอยู่แล้วครับเฮ้ย อีกส่วนหนึ่งทหารสปาร์ตันก็อยู่ด้านหลังแล้ว เฮ้ย Heavy Knight เองหันหลังสิเฮ้ยเออหันหลังไปสักทีเรียบร้อยครับ โรมันตายเรียบร้อยแล้ว Heavy Knight เห็นไหมเห็นไหมสรุปเห็นไหมเนี่ยเอ้ยมาแล้วเอ้ยเห็นแล้วครับผู้ชมครับเรียบร้อยครับแล้วตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมโอ้โหเรียกได้ว่า นี่ครับเป็นสองทีมตัวเต็งครับที่นี่ครับใส่กันยับยับครับพังครับพัง <laughs> ไม่ใช่ทหารพังครับคอกูเนี่ยพัง <laughs> เรียก เรียกได้ว่าผมเนี่ยโอ้โหเอาใจช่วยครับคุณผู้ชมครับผมรู้ครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีมากมายที่เชียร์ทั้งสปาร์ตันแล้วก็เชียร์ Heavy Knight เอาละครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องเถียงกันครับว่าใครเนี่ยจะชนะครับผมเนี่ยจะอาสาเป็นคนกลางครับในการที่จะจัดการแข่งขันให้คุณผู้ชมเนี่ยเชียร์กันเลยครับว่าใครเนี่ยจะเป็นโนหนึ่งแห่งยุทธภพเอาละเฮ้ยตรงนู้นเป็นยังไงกันบ้างเฮ้ย รู้สึกว่าตรงนู้นเนี่ย Heavy Knight จะเป็นกองกำลังที่ได้เปรียบใช่ไหมเออผมว่า Heavy Knight เนี่ยชนะชัวร์ๆครับคุณผู้ชมมานี่ผมว่าแล้วครับ เจ้าเหล่าสปาร์ตันน่ะแบ่งมาเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ตัวเท่านั้นแล้วต้องมาสู้กับ ห้าพัน แบบนี้เนี่ยมันจะไปเหลืออะไร <laughs> คุณผู้ชมครับนี่ฮะชาวสปาร์ตันที่ว่าแข็งแกร่งครับแล้วก็โดนลุมแบบนี้เนี่ยผมว่าคงไม่รอดครับและตอนนี้เนี่ยสปาร์ตันกำลังโดนล้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โหครับคุณผู้ชม และมาถึงตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเนี่ยจะต้องขอกล่าวขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาดูช่องเล็กๆของผมและบางคนเนี่ยเขาได้คอมเมนต์ไว้ให้ผมครับว่า ให้ผมเนี่ยทำการจับทหารเหล่านี้เนี่ยมาสู้กันและแน่นอนครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงคลิปแรกครับที่ผมเนี่ยนำทหารในยุคกลางหรือว่ายุคอื่นๆเนี่ยมาสู้กันครับและตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ยทหารสปาร์ตันเนี่ยจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันน่ะไม่จบแค่นี้หรอกเฮ้ยเจ้าพวก Heavy Knight พวกเองเนี่ยรู้ไหมว่าเอ้าเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ พวกเองจะไปไหนเนี่ยเฮ้ยศัตรูอยู่ทางนู้นเฮ้ยทางนู้น นั่นน่ะเออทางนั้นแหละทางนั้นน่ะพวกเพื่อนฝูงของแกน่ะกำลังตกระกำลำบากอย่างแสนสาหัสพวกเองเนี่ยหยุดดีใจสักทีเฮ้ยรีบมาสิเฟ้ย เอาละคุณผู้ชมครับเรา <laughs> โอ้ยเจ็บคอเราเนี่ยมาดูตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับทหารสปาร์ตันเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังลุมยำทหาร Heavy Knight เฮ้ยแต่จะว่าไปเนี่ย Heavy Knight เขาก็ยังเรียกได้ว่ามีกองกำลังเยอะพอสมควรแต่ว่านี่ทหารสปาร์ตันเนี่ยเริ่มแล้วครับเริ่มเข้ามาโอบล้อมจากด้านหลังแล้ว Heavy Knight เนี่ยไม่ค่อยรู้ตัวครับว่าสปาร์ตันเนี่ยเขามาด้านหลังแล้วเฮ้ยพวกเองเนี่ยหัดมองด้านหลังบ้างได้ไหมเฮ้ย เอาละ Heavy Knight พวกเองเนี่ยต้องทำทำใจให้แข็งแกร่งเข้าไว้นะเพื่อนฝูงเองน่ะกำลังอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ <laughs> เอาละเออไม่เป็นไรเองน่ะต่อสู้เข้าไว้ทหารสปาร์ตันแค่นี้เนี่ยพวกเองต้องสู้ได้อยู่แล้วเอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย เลือกเลยครับว่าจะเชียร์สปาร์ตันหรือเชียร์ Heavy Knight แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่า Heavy Knight เนี่ยวิ่งมาแล้วครับคุณผู้ชม แล้วจริงๆครับคุณผู้ชมครับเกมนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวเลขได้นะว่าทีมไหนเนี่ยเหลือจำนวนเท่าไหร่และฆ่าไปกี่ตัวแล้วแต่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยจะไม่เปิดครับผมเนี่ยขอไม่เปิดนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากเปิดแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะรู้ได้ครับว่า ทีมไหนเนี่ยเหลือจำนวนเท่าไหร่นั่นเองแล้วมันก็จะไม่สนุกสิเฮ้ยใช่ไหม เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทีมของสปาร์ตันนั้นน่ะเคยตะบุกคนอื่นใช่ไหมพวกเองเนี่ยไม่เคยถูกบุกงั้นพวกเองเนี่ยไม่รู้หรอกเฮ้ยว่าตอนนี้ศัตรู มาข้างหลังแล้วครับผู้ชมครับ มันมาแล้วครับ สปาร์ตันเนี่ยไม่รู้ตัวเลยครับโอ้โหมัวแต่ลุมล้อม Heavy Knight นี่หิว หิวนี่จะฆ่าแต่ Heavy Knight ข้างหลังน่ะเขามาเลยเฮ้ยพวกเองน่ะชะโงกหน้าไปดูหน่อยได้ไหมมันมาแล้ว เอ้ย นี่คุณผู้ชมครับ แล้วสปาร์ตันว่าไงเห็นหรือไม่ เห็นหรือไม่เอ้าเห็น <laughs> เห็นเรียบร้อยครับแล้วตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมวิ่งเข้าใส่กันแล้วครับ แล้วต้องบอกว่านี่คือทหารกองสุดท้ายของ map map นี้ครับผู้ชมนี่ เป็นไงล่ะ ทหารสปาร์ตันเนี่ยแกล้งทำเป็นเหมือนไม่เห็นครับแล้วสุดท้ายเนี่ยหันควับไปเลยครับ โอ้โหแล้วตอนนี้นะกองกำลังทั้งสอง ฝ่ายเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับนี่ฮะทหาร Heavy Knight เนี่ยจะพยายามวิ่งไปช่วยเพื่อนครับ เพื่อนที่โดนลุมล้อมตอนนี้จะช่วยได้หรือไม่แล้วโอ้โหเรียกได้ว่าจะเข้าไปช่วยไม่ทันครับโดนทหารสปาร์ตันเนี่ยมาทำการสกัดไว้นั่นเอง แล้วดูครับ ตอนนี้เนี่ย Heavy Knight นี่ทำการลายล้อมทหารสปาร์ตันเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ มาทีหลังดังกว่าเฟ้ย แล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทหารสปาร์ตันจะเสียเปรียบครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเสียเปรียบเล็กน้อยครับโอ้โหดูจากภาพมุมสูงแล้วเนี่ย เราเนี่ยไปดูตรงกลางไหมเนี่ยเฮ้ยทหาร Heavy Knight ตรงกลางรู้สึกว่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ Heavy Knight ตรงกลางเนี่ยได้ทำการตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วทหารสปาร์ตันไม่รอช้าครับนี่ แตกออกเป็นสองกลุ่มครับซ้ายกับขวา พวกเองเนี่ยมันล้อมข้าใช่ไหมนี่ข้าเนี่ยล้อมคืนเว้ยนี่เป็นไงโอ้โหคุณผู้ชมครับทหารสปาร์ตันกดหนึ่ง Heavy Knight กดสอง Heavy Knight กดสองทหารสปาร์ตันกดหนึ่งคุณผู้ชมเชียร์ใครกดมาเลยนี่โอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่ากองกำลังเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากๆครับนี่ฮะ แล้วผมเนี่ยต้องบอกตรงๆครับว่าโอ้โหไม่สามารถคาดเดาได้เลยครับว่าใครจะชนะ แต่ดูจากภาพมุมสูงเนี่ยเหมือน Heavy Knight เขาจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าสปาร์ตันเนี่ยมันแข็งแกร่งยิ่งนักโอ้โหแล้วดูครับ ตอนนี้เนี่ยผมบอกไม่ได้เลยว่าใครเป็นคนลุมล้อมใครครับเพราะว่าโอ้โหแล้วดูแถวคดเคี้ยวเป็นงูแบบนี้เนี่ยมันมองเผินๆเหมือน Heavy Knight เนี่ยจะ ทำการลายล้อมสปาร์ตันใช่ไหมแต่คุณผู้ชมดูนี่สิครับดูหางแถวตรงนี้สปาร์ตันมันล้อมคืนเฮ้ย ตกลงใครมันล้อมใครกันวะเนี่ย เอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยบอกยากครับว่าใครจะชนะ ผมเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยเลือกเอาเองแล้วกันนี่ดู Heavy Knight ตัวนี้ครับนี่สู้หนึ่งเฮ้ยมันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งเฮ้ยโอ้โหนี่มันหนึ่งลุมสามหรือเปล่าแล้วตอนนี้โอ้โหนี่ฮะตรงปลายแถวเนี่ยสปาร์ตันพยายามที่จะขมวดแถวเนี่ยแล้วก็อ้อมไปด้านหลังของทหาร Heavy Knight นั่นเองแล้วโอ้โหตรงปลายแถวเรียกได้ว่า Heavy Knight เนี่ยสู้ขาดใจครับนี่หนึ่งลุมสี่ไปนี่เอาแตก <laughs> โอเคครับแล้วรู้สึกว่าสปาร์ตันเนี่ยโอ้โหจะทำสำเร็จนะครับแล้วตอนนี้พยายามนี่พยายามขมวดเข้ามาครับค่อยๆตะล่อมตะล่อมแทง Heavy Knight จากด้านหลังครับแล้วก็โอ้โหโอ้โหมีกระโดดแทงนะครับผู้ชมเฮ้ย Heavy Knight บอกไม่ยอมเว้ยพวกแกเนี่ยจะมาตลบหลังฉันกันละนี่ตลบคืนเป็นไงนี่พยายามลายล้อมจากด้านข้างนี่โอ้โหเฮ้ย เรียกได้ว่าสมแล้วครับที่สองกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสองกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีล้อมกันไปล้อมกันมาล้อมจนงง <laughs> เฮ้ยเออสู้กันเข้าไปรีบๆตายนะเออจะได้จบสักทีนะเสียงแหบไปแล้วเนี่ย เอาครับคุณผู้ชมครับ ผู้ชมเนี่ยเชียร์ใครครับ ผมเนี่ยบอกแล้วครับว่าผมเนี่ยเชียร์ทหารโรมันครับ ซึ่ง <laughs> เป็นศพกองอยู่ด้านหลัง <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ผมเนี่ยจะเป็นตัวแทนคุณผู้ชมทุกคนครับ ในการที่จะเชียร์ทั้งสองทีมนี้ละกัน เอาล่ะ ผมเนี่ยต้องขอโทษคุณผู้ชมหลายคนด้วยครับที่ขอเข้ามาแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้จัดให้ครับ ซึ่งผมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนครับคุณผู้ชม ผมเนี่ยจัดให้อย่างแน่นอน แล้วก็อีกทางหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ผมเนี่ยจะต้องขอกล่าวขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้คำแนะนำของผมครับบอกว่าพี่เฮ้ยพวกทหารสปาร์ตัน Heavy Knight หรือพวกทหารโรมันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกันพี่ มันไม่ใช่ทหารยุคกลาง โอ้โหแล้วกูพูดไปตั้งกี่คลิปเนี่ย <laughs> เอาครับไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าเรารู้กันเองกันแล้วกันครับว่าทหารเหล่านี้เนี่ยเป็นทหารในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเอง เอาล่ะ เอาเป็นว่าเราเนี่ยเหมารวมพวกเขาไปเลยละกัน พวกทหารถือดาบถือโล่ถือมีดถืออะไรพวกนี้เนี่ย ให้เขาเนี่ยไปทำการต่อสู้กัน ตอนนี้เนี่ยใกล้จะรู้ผลโนหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย แล้วผมเนี่ยต้องบอกว่าจะปิดโหวตแล้วนะเฮ้ย สปาร์ตันกดหนึ่ง Heavy Knight กดสอง <laughs> ใครโหวตหลังจากนี้หรือใครขี้โกงเนี่ยถือว่าแพ้นะ เออ เอาโหวตกันเข้ามาครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เนี่ย โอ้โห สปาร์ตันเนี่ยพยายามที่จะลายล้อม Heavy Knight บอกเลยว่า Heavy Knight เนี่ยไม่ยอม เกมนี้เนี่ยบอกเลยครับคุณผู้ชม ใครถูกล้อมเนี่ยแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย นี่ สปาร์ตันรู้สึกว่าเขาได้ยังเหลือกองกำลังอีกมากครับคุณผู้ชมครับ Heavy Knight เนี่ยเริ่มร่อยหรอแล้วครับ แต่ว่าไม่แน่ครับ ผมบอกเลยครับ จากประสบการณ์เนี่ย ผมเคยบังคับทั้งสองตัวนี้มาแล้วครับ Heavy Knight เนี่ยฟันแรงกว่าสปาร์ตันครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าสปาร์ตันเนี่ยเขาโจมตีได้อย่างรวดเร็วมากกว่านั่นเอง เอาละครับคุณผู้ชมครับ และตอนนี้เนี่ย สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วครับ โอ้โห Heavy Knight รู้สึกว่าจะมีกองกำลังทหารไม่เพียงพอครับ แล้วตอนนี้เนี่ยโดน โอบล้อมเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหครับ หรือว่าโนหนึ่งแห่งทุ่งหญ้าแห่งนี้ จะเป็นทีมสปาร์ตันกันครับ ที่เป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ โอ้โหครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลานับถอยหลังแล้วครับคุณผู้ชมครับ และสำหรับใครนะครับที่เชียร์ทีม Heavy Knight เนี่ยไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะว่าการประลองแต่ละครั้งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกัน แต่เพียงครั้งนี้เนี่ย Heavy Knight แพ้ <laughs> เรียบร้อยครับ และในที่สุดเนี่ยผู้ชนะก็ตกเป็นของสปาร์ตันนั่นเอง <laughs> เอาละคุณผู้ชมครับ แล้วใครเนี่ยที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะ แล้วคลิปต่อไปคุณผู้ชมครับ ผมเนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยจะนำฮีโร่คนใหม่เข้ามาสู่สงครามอย่างแน่นอน แล้ววันนี้เนี่ยผมจะต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ